ยเจอในขันธวรรคท่านพูดถึงอารมณ์ของอวิชชา อวิชชานี่เราแปลกันว่าไม่รู้ไม่รู้กันตะบัน ครูบาอาจารย์สอนงั้น แต่ว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านบอกว่าคำว่าอวิชชานี่ต้องแปลว่ารู้ไม่ครบ ว่าคนในสัตว์ที่เกิดมาไม่รู้ไม่มี นี่ในขันธวรรคท่านบอกว่าการตัดอวิชชาก็คือการตัดฉันทะกับราคะนั่นเอง คำว่าอวิชชาได้แยกศัพท์ออกมาได้เป็นจริยาคือเป็นอาการของอวิชชาก็คือฉันทะความพอใจ ราคะความกำหนัดยินดี ถ้าอารมณ์ทั้งสองรายการนี้ยังมีในจิตก็ชื่อว่าบุคคลนั้นยังมีอวิชชาอยู่ในใจไปนิพพานไม่ได้ ฉันทะพอใจอะไรพอใจความร่ำรวย พอใจในความสดสวยงดงามพอใจในความโกรธ